สวัสดีครับ ผมพงศ์ภูวิศ บรรพตนะครับ Section 6121 ID 1540504881 วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับพฤติกรรม ผู้บริโภคนะครับ ก็จะแยกเป็นหัวข้อมีปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายใน แล้วก็ยังจะมีขั้นตอนการตัดสินใจซื้อนะครับ ขั้นตอนในการตัดสินใจซื้อก็จะแยกเป็น3ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่1ก็คือการแสวงหาทางเลือกนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ก็จะเป็นการประเมินผลทางเลือกนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่3ก็จะเป็นการตัดสินใจซื้อนะครับ ต่อไปนะครับก็ปัจจัยภายใน ก็ จะมีการจูงใจนะครับ ก็จะเป็นการจูงใจ แล้วก็ การรับรู้ แล้วก็การเรียนรู้นะครับ แล้วก็บุคลิกภาพ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทัศนคตินะครับ นี่ครับ แล้ว หัวข้อปัจจัยภายในครับก็จะมี กลุ่มอ้างอิงนะครับ แล้วก็ ชั้นทางสังคมนะครับ ก็ครอบครัวนะครับ อันสุดท้ายนะครับผม ก็จะเป็นวัฒนธรรมนะครับ ทั้งหมดนี้คือหัวข้อใน พฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ ขอบคุณมากครับ